พี่มดนันทยาสุวรรณแสวง Second Runner Up Miss Universe Thailand จ้า โอ้ยอยากกินหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วจังเลยอ่ะ เฮ้ยอุ้ยพี่มดหั่นขิงครับ อันนี้ขิง
ได้ค่ะขิงมันหั่นยังไงคะ
หั่นเป็นแว่นมดมึงไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ยคนให้มันละลายนะครับ
ทำไมพ่อไม่ละลายน้ำตาลปี๊บมันตั้งแต่แรกคะ
ทำเอง
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
สวัสดีครับ สวัสดีกับรายการชิมครับนะครับ วันนี้นะครับเรามากับเมนูที่ทุกคนน่าจะชอบมากๆ คนที่แบบชอบกินสามชั้น ชอบกินอะไรที่ตุ๋นๆนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วนะครับ เพราะว่าเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราไปเที่ยวแบบเขาเรียกอะไรไต้หวันไต้หวันมา แล้วเออไปเจอเมนูหนึ่งมาเอ้ยอร่อยดีว่ะ เราก็เลยลองหาส่งหาสูตรมาวันนี้นะครับ อี พี นี้นะครับกลับมากับแขกรับเชิญอันแสนวิเศษของเรานะครับ เพราะว่าบุคคลนี้นะครับเป็นนางงามที่มีชื่อเสียงที่สุดหนึ่งคนในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนสวยนะครับ มีตำแหน่งนะครับ แล้วก็หุ่นดีสูงยาวเข่าดีนะครับ แต่หน้าเนี่ย exotic ไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวยินดีพบกับบุคคลนี้เลยนะครับ พี่มดนันทยาสุวรรณแสวง Second Runner Up Miss Universe Thailand จ้า
สวัสดีค่ะ
แล้วสูงมากเป็นไรอะต้องต้องขย่ง
ก็สวยด้วยสูงด้วยนะคะ
ตลกละ
เอาเก้าอี้เสริมไหมคะ
แรงอยู่นะ แรงเลยนะครับก็อีเสริมไม่เป็นไรเดี๋ยวขย่งได้ทั้งวัน เออจริงๆอยากอยากสูงเท่าลองมึงลองยืนธรรมดาดิเออเนี่ยก็เท่ากันเห็นปะล่ะมดมดหยุดก่อนหยุดบุรีอ่ะอ่ะยืนยืนอ่ะไม่ต้องไม่ต้องยืนธรรมดาอ่ะดูนะดูความจริงนะ
โอเค เอาเดี๋ยวหนูย่อให้อย่างงี้
นี่
<laughs>
เอาเอาอะไรครับตากล้องเอาอะไรครับไม่เป็นไรความสูงมันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการทำอาหารเลยมดทำกับข้าวบ่อยไหม
ประมาณหนึ่งค่ะ
ประมาณหนึ่งนี้ เมนูที่ทำบ่อยที่สุดคืออะไร
ไม่หนูหนูทำกับข้าวอะไรให้น้องกินแต่จะเป็นรสชาติที่กินได้แค่บ้านเราอะไร
ยังไงรสชาติมึงเป็นของมึงเป็นยังไงเค็มหวาน
เช่นสมมติว่า ใช่ต้องสมมติว่าถ้าทำให้น้องชายคือจะหวานไปเลยแต่ถ้าทำให้น้องสาวคือเค็มไปเลย
อ่ะแล้ว เอาเหรอกินต่างคนต่างรสชาติเหรออ่ะแล้วแม่กินรสชาติอะไร
ใช่ ปกติค่ะประมาณเดียวกันกับมด
อ๋อประมาณเดียวกันแต่ถ้าเป็นพี่อะพี่ก็จะกินเค็มเหมือนกันพี่เป็นคนที่ติดเค็มเออ
ใช่ พ่อกินเค็มขนาดไหน
ใช่เค็มจนบวมแล้วนะดูดิจริงๆไม่ได้กินข้าวเยอะนะกินเค็มเยอะเลยบวม
ใช่เหรอโทษเค็มเหรอพ่อ
อ่ะแรงอยู่นะเดี๋ยวกูเอามีดมีดฟาดนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนพี่มดทำเมนูหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วเคยกินไหม
ไม่เคย
แน่ใจ
ไม่เคยจริงๆไม่เคยไม่เคย
เอ๊ะ ตอแหลปะเนี่ย หมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคย
แล้วอารมณ์กินแบบหมูขาหมูอะไรเคยกินปะเคย
เคยเคยค่ะหมูเคย
นี่แหละเป็นอารมณ์ประมาณเดียวกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีกลิ่นเครื่องเทศมากขนาดนั้นอ่ะแล้วพี่มดเคยแบบเคยดูรายการผมไหมครับรายการชิมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม เคยค่ะ
เอ้ยดีใจอ่ะดีใจอ่ะ
ดูดูค่ะ อีพี
อ่า
ของคุณเพื่อนสปายที่มาก่อนอันนี้ก็ดูค่ะของพี่ซีตอ่งก็ดูค่ะได้ความรู้ด้วยเพราะว่าแบบคือบางเมนูเราก็ไม่เคยกินไม่เคยเห็นอะเนาะ
อา อ่า แต่มารายการนี้บอกเลยว่าความรู้อาจจะมีบ้าง
แบบ
แต่ว่าด่าเยอะสนุกเอาอย่างเดียวเลย
แล้ว รู้ค่ะอันนี้รู้คือถ้าถ้าไม่โดนด่าแปลว่ามาไม่ถึง
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวจะมาโอยพร้อมกันชื่อเมนูว่าหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วแล้วโอยนะโอยก่อนนะโอยอยากกินหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วจังเลยอ่ะ
ได้ ฉันตุน อยากกินหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วจังเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะ อ่ะ
จบเยอะ
มดบอกว่าอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนทางเพราะว่ามดหน้าฝั่งนี้ไม่สวย
ๆก็จริงๆก็สวยทั้งสองทางแต่แต่มั่นใจฝั่งนี้ไง
แล้วฝั่งนี้คิดว่าจะสวยไหมถ้าให้เปลี่ยน อ่ะโอเคไปงั้นไปไปไปอ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่จะให้มดเป็นคนทำทุกอย่างพี่จะสอนมด
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
เออจะได้เรียนรู้ว่าเออการทำรสไอแบบเนี้ยทำยังไงบ้างจะได้ไปทำให้แบบให้น้องให้แม่กิน
ได้
อ่ะอันดับแรกเราต้องหั่นหมูก่อนอ่ะมาหั่นหมูก่อน
โอ้โหแล้วหมูแบบนี้ไม่เคยหั่นเลยนะ
อันนี้คือหมูอะไร
หมูสามชั้น
อ่าถูกต้องชอบกินมันเยอะมันน้อยเวลากินอ่ะ
ปกติกินมันน้อยค่ะ
โอ้ย ดูหุ่น แน่ใจอ่าวันนี้เราจะหั่นแบบหั่นชิ้นใหญ่หน่อยอะไรพี่หั่นให้ดูก่อน
ได้ค่ะ
หั่นประมาณนี้ชิ้นใหญ่ๆประมาณนี้เลย
ประมาณหนึ่งนิ้ว
เอออันนี้โอ้ยมันอาจจะเหนียวหน่อยเพราะเราทิ้งไว้นานนะ <laughs> ประมาณไม่หนึ่งนิ้วมดนี่เกือบสิบนิ้วแล้วตอนเนี้ย
รับมีดหน่อยไหมคะ
ไม่ใช่มันเหนียวหนังมันเหนียวเห็นไหมล่ะเนี่ยเราจะตุ๋นชิ้นใหญ่เพราะว่าเวลาตุ๋นออกมามันจะได้สวยๆมันจะหดอีกหดประมาณอีกประมาณนี้เลยอะหุ่นมันจะหดเข้าไปอีกอะ
รับแล้วมันจะหดอีกไหมคะ โอ้
อ่ะมดหั่นประมาณนี้พี่จะทำไว้ก่อน
แต่พ่อหั่นจะเสร็จแล้วแหละ
อ่ะกูหั่นก็ได้จบอ่ะเดี๋ยวค่อยปรุงแล้วกัน
มาหนูหั่นหนูหั่นหนูหั่นอีกข้อหนึ่งตรงนี้
อ่าโอเคเอาข้อหนึ่งอ่ะจริงมดเป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดโคราชบ้านเองจ้ะ
อุ้ยจริงๆควรทำแบบผัดหมี่โคลงโคราชอย่างงี้ปะเคยทำปะ
เคยค่ะ
แล้วทำอร่อยไหม
อร่อยเพราะซื้อสำเร็จมาไง
<laughs>
<laughs> น้ำแบบสำเร็จมาเลย
เป็นอันนั้นผัดหมี่โคราชเจแอน
feel นั้น
เอ อนี่ประมาณนี้โอ้ย เนี่ยมันก็ได้นี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเราไปตุ๋นต่อเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอได้ชิ้นแบบนี้เราจะหั่นครึ่งอย่างนี้ปั๊บ อ่ะโอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยน่ากลัว
แหมอ่ะประมาณนี้อ่ะ
มาหนูหั่น
ไปหั่นต่อหั่นครึ่งหั่นครึ่งอย่างเดียวจบเร็วๆนะเร็วๆนะโอ้โห
แย่ ตื่นเต้นจังเลย
เสร็จแล้ววางในนี้อ่ะอันนี้วางนี้เอามาได้เดี๋ยวทำเองดีกว่ามา โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
มันเหนียวค่ะพ่อ
โอเค
ไม่หรือว่าเอาส้อมจิ้ม
แต่จะเสร็จแล้วนะ ตอนนี้กูหั่นจะเสร็จละ อ่ะสรุปก็ยืนเฉยๆยืนดูเนาะ
ไม่แต่พอดูอย่างเงี้ยนึกถึงตอนแบบไปเข้าค่ายลูกเสือพ่อเคยไปเข้าค่ายลูกเสือ
เคยดิกูเรียนลูกเสือมา
แล้วแบบว่าหนูจะตื่นเต้นมากตอนที่แบบจะต้องไปทำ
เอ้า มึงอ๋ออยู่วากาชาติอะไรอย่างงี้มึงอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่หนูเคยเรียนเนตรนารีไงตอนสมัยประถมอะแล้วแบบว่าช่วงเวลาต้องทำกับข้าวเองคือตื่นเต้นที่สุดเวลาเวลาต้องไปเดินทางไกลอะ
เออนั่นแหละ อ่ะ ตื่น ตื่นเต้นขนาดนั้นเลยอะ
จริงมันแบบว่าไปทำกับข้าวในป่าไงพ่อ
อ่าอ่ะต่อไปอันนี้น่าจะหั่นได้เดี๋ยวมดหั่นรากออกใช่ไหม
โอเคค่ะ
หั่นรากออกอ่ะเมนูนี้ผักมีน้อยมากนะครับจริงๆจะเป็นคนชอบโอ้ยหมดแล้วไม่เหลือแล้วต้นหอมกูหั่นรากออกเออเออเอาหั่นไปดิ
เยอะไปเหรอ หั่นไปเลยอะ
หมดแล้วไม่เหลือเลยหัวหอม
เหลือเนี่ยเยอะแยะ
อ่ะเสร็จปุ๊บก็แป๊บนึง
ยังไงต่อคะ
แค่นี้
อุ้ยทำไมหั่นยาวจังอะ
อ่ะ ปึ้งแล้วส่วนนี้ทิ้งไป ทิ้งไปนะ
อุ้ยทำไมทิ้งเยอะจังเลยอะ
เอากินที่เอาอยากกินก็กินไปถ้าไม่ไม่เสียดายเลยอะถ้าหนาแป๊บนึงต่อไปพี่มดหั่นขิงครับอันนี้ขิงครับ
<laughs> ได้ค่ะ ขิงมันหั่นยังไงคะ
หั่นเป็นแว่นมดมึงไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ยถ้างั้นน่ะอ่ะ
อ่าพ่อหั่นให้ดูก่อน
ดู <laughs>
อ๋อ
อาหั่นเสร็จปุ๊บก็หั่นเป็นแว่นอย่างนี้
อ๋อโอ้ยง่ายง่ายง่าย
นี่เออไปไป
อืมได้อ๋อเก็บอย่างนี้นี่เอง
เออหั่นแค่นั้นเอออุ้ย
แต่มันไม่ถนัดไงพ่อ
อ่า
ไม่ต้องหนาขนาดนั้น
อ่า
เฮ้ยทำไมเราใช้มีดเก่งจังเลยอะ
อ่าพอพอพอแล้วพอแล้วเออโอเค เมนูนี้นะครับจะมีผักแค่สองอย่างมีแค่ต้นหอมกับขิงนะครับถ้าใครชอบกินผักอย่างอื่นก็อาจจะมีแบบผักคะนงคะน้าสามารถแนมได้แต่วันนี้จะใช้แค่สองอย่างเรามาปรุงน้ำกันง่ายมากเมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเอาจริง
จริงเหรอ
อ่ะเตรียมมาให้หมดแล้วอันดับแรกหมูตุ๋นซีอิ๊วต้องมีอะไร
ซีอิ๊วค่ะ
ต้องมีซีอิ๊วต้องมีโชยุนี่นะครับเราใส่โชยุลงไปใส่ลงไปอ่ะพี่พี่มดแค่รอคนแค่นั้นพอคนให้มันละลายเข้ากันใส่น้ำตาล
น้ำตาลทราย
ทรายแดงลงไป ไปอันนี้คือเหล้าจีนอันนี้เหล้าจีนต้องใส่นะมันทำให้หอมขึ้น ใส่เหล้าจีนลงไปต่อไปใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปครับ ใส่ลงไปต่อไปน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยลงไป
อืม
ซีอิ๊วขาวครับต่อไปนะครับเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับมะพร้าวใส่ลงอาจจะชอบหวานมากหวานน้อยใส่ลงไปเลย
สด
ชอบออกพี่ชอบออกหวานหวานหน่อยอ่ะตอนนี้พอเราเราก็คนน้ำน้ำต้มอ่ะนะครับให้ให้ละลายเข้ากันแล้วก็ระหว่างนี้วันนี้จะใช้เป็นหม้ออบแรงดันนะมันจะได้เร็วกว่าการทำให้มันเนื้อมันเปื่อยมันนุ่มง่ายนะครับอ่ะก็ตั้งไฟไว้นะเรียบร้อยตอนนี้ก็จะใส่นี้ลงไปนะครับน้ำเดือดปุ๊บใส่ต้นหอมลงไปให้หมดเลย
อืม
นะครับตามด้วยขิงใส่ลงไป
อุ๊ย ไม่เคยเห็นเลยแบบนี้
ไม่เคยเห็นจริงๆอะแล้วนี่เห็นไหมอันนี้เขาเรียกอะไร
ใส่ทั้งต้นแบบนี้เลย
ใส่ทั้งต้นลงไปเลยเออมันจะได้ความหอม
เราแค่เอากลิ่นมันใช่ไหมคะ
ใช่ต่อไปง่ายมากใส่เนื้อลงไป เนื้อเสร็จละหั่นประมาณนี้ใส่เนื้อลงไปนะครับใช้น้ำท่วมท่วมตัวเนื้อหมูหน่อยนะครับ ง่ายมากๆเลยหอมไหม
หอมค่ะได้กลิ่นเหล้าจีนอะ
ได้กลิ่นเหล้าจีนพอก็ใส่เหล้าจีนไงไม่กินได้ไงอะ อ่ะ โอ้ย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 เอาเอาเซเซเซ
เราโอ๊ยเอาเอาเอาแหม ทำเป็นแกล้งสะดุดนะเนี่ย
เซ สะดุดอะไรอ่ะเราลงอันนี้ลงไป อันดับก่อนที่เราจะเทน้ำน้ำอันนี้ลงไปเนี่ยเราต้องชิมก่อน รสชาติโอ้โหแล้วมดแล้วคนตั้งนานยังไม่ละลายอีกเหรอวะ
ต้องให้มันละลายให้หมด น้ำตาลปี๊บไงพ่อต้องใจเย็น
โอ้โห
เนี่ยเชฟอะ
กูทำทุกอย่างจบละนี่ยังคนไม่ละลายเลยเอาเร็วๆเอ๊ะ
ทำไปด่าไปเป็นปกติ ตีเหมือนไข่ได้ไหม
มานี่มานี่มานี่มาโอ้ย เนี่ยบดบดสีเนี่ยเราโดนปุ๊บเราก็ คนให้มันละลายนะครับ
ทำไมพ่อไม่ละลายน้ำตาลปี๊บมันตั้งแต่แรกคะงั้น
ทำเอง กูไม่ทำละ มึงจะมาทำไมเนี่ยเอาจริงนี่คนให้มันละลายนะครับบางคนอ่ะเขาจะเอาไปตั้งไฟเว้ย
อยากชิมเลยอะ
มันยังไม่ละลายเลยมดใจเย็นดิ
หนูใจร้อนนะคะพ่อ
เอาหนึ่ง อืม ไป
อืม
อืมหอมมาก คืออะไรมึงคือแปลกๆอ่ะ
ไม่อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยแต่มันรสจัดไงก็
มันต้องรสจัดเพราะมันต้องไปเจออีกแล้วขอปรุงให้มันจัดกว่านี้อีกเพราะมันต้องไปเจอน้ำเยอะปั๊บ
ต้องใส่อันนี้
อ่ะตอนนี้เราก็คนให้มันเข้ากันนะครับต่อไปพอเราคนได้ที่แล้วนะครับเราจะใส่ลงอ่ะพี่มดใส่ลงไป ใส่ลงไปในน้ำซุปเลย ใส่ให้หมดเลยเออไม่ต้องน้ำลายเออ
ให้มันสวยภาพสวยภาพสวย
ให้มัน แต่กล้องอยู่นู่น นี่นะครับบางสูตรเขาก็จะใส่อบเชยบางสูตรก็ไม่ใส่อบเชยแต่ว่าวันนี้ต้องการให้มีกลิ่นอบเชยลงไปด้วยก็จะใส่ลงไปนิดนึง สักก้านสองก้านพอนะครับ
คนได้ไหมคะพ่อ
คนได้สิเพราะเราเป็นคนไง
อ่ะ
เนี่ยเสียดายของเห็นไหมล่ะอ่ะเทลงไปปั๊บเป็น feel ประมาณนี้นี่นะครับ
หอมจังเลยอ่ะ
เป็นไร เดี๋ยวเราจะตุ๋นประมาณอีกสี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเสร็จรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาดูกันครับอ่ะตอนนี้เราปิดฝาเอาจริงอ่ะการใช้หม้ออบแรงดันอ่ะเป็นอะไรที่แบบพอมากเลยตอนแข่ง เห็นไหมเห็นไหม
มันไม่ลงล็อก
หนึ่งแป๊บนึง หม้ออบก็เข้าได้นะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บ หม้ออบก็เข้าได้นะครับหม้ออบเอ่อยี่ห้อไหนก็สามารถใช้ได้แต่ยี่ห้อนี้ก็ดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าต้องรอดูว่ามันดีไม่ดีอ่านี่เราหมุนไปทางที่เราตุ๋นเนื้ออ่ะเดี๋ยวรอจับเวลาอีกสี่สิบนาทีมาเจอกันครับ
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมาก แต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็ก เพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็ก สารบำรุงมาจากดอกไม้ หก ชนิดที่สำคัญ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใสหนึ่งระดับ หนึ่งหลอด สองร้อยสิบเก้า บาท เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
ตอนนี้ครบสี่สิบนาทีแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดดูพร้อมไหมครับพี่มด
พร้อมค่ะ
แล้วกลิ่นหอมมาก
ใช่อยากเห็นแล้ว
พัวเป็นไงล่ะ อุ้ยน่ากินมาก
อยากลองชิมแล้วใช่
อ่ะลองลองให้ดูลองให้ดู น่าจะนิ่มแล้วนะความรู้สึกพี่
หุยเด้งมากค่ะ
อุ้ยเนื้อแบบโอ้โหละลายเลยอะสุดยอดเลยอะอ่านี่นะครับอ่ะเราตักมา เสร็จแล้วตอนนี้เราแค่อุ้ย เราแค่จัดวางจบเลยแต่ว่ายังไม่เสร็จอีกหน่อยนึงอ่ะอีกหน่อยนึง อันนี้ดูดิดูเนื้อดูดูดิ
เด้งมาก
ดูดิ โห
น่ากินมากละลายในปากเออ
ละลายเลยละลายเลยละลายเลย น่ากินไหม
น่ากินมาก
เราหมดกินไม่ได้สิเพราะมันต้องลดความอ้วนใช่ไหมล่ะ
กินได้วันนี้
อ้าวจบเลยเมื่อกี้บอกเอาโอเค
วันหนึ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยลด
อ่าเดี๋ยวจัดจานละปึ๊บเราจะใส่อย่างนี้หนึ่งชิ้นพอ โหมึงมันจะละลายติดของกูแล้วว่ะอย่างนี้ปึ้งแต่ว่าเพื่อความสวยงามเราชอบแบบเพื่อความสวยงามเราจะเคี่ยวน้ำซุปอีกรอบหนึ่ง
อ
น้ำซอสืราดเราใช้น้ำซอสนี้แหละนะครับใส่ลงไป
ม น้ำซอสที่เราตุ๋นหมู
ใช่น้ำซอสที่เราตุ๋นนะเพราะว่าอันนี้อร่อยแล้วเป็นซีอิ๊วแล้วมันจะไม่เหมือนพวกพะโลงพะโล้นะครับเพราะมันเป็นซีอิ๊วมันตุ๋นแบบเชงเชงเขาเรียกเชงเชงรู้จักปะ
แปลว่าอะไรคะ
คนจีนเขาเรียกเชงเชงอะแบบ
อ๋อโอเค
รสชาติเชงเชงรสชาติแบบพอดีพอดีไม่ได้เข้มข้นไม่ได้แบบ
อ๋อ
ออกว้าเออมันจะเป็นกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วพี่ขอวางไว้นี่ทีหนึ่งนะแล้วก็เราจะเอานี้ขึ้นตั้งไฟ
กลมกล่อมกำลังดี
ป้างมานี่เราจะใช้แป้งแป้งมันนะครับ
ว้าว
แป้งมันใส่ลงไปมึงตกใจอะไร
ไม่รู้
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาต้องใส่แป้งด้วย
ใส่แป้งมันเพื่อความเหนียวหนืดไงเข้าใจ
ให้มัน อ่า
มึงรู้เหรอมึงรู้เหรอไอ้มด
ไหม
รู้ค่ะ
รู้เห็นไหมล่ะมดมันฉลาด
ปล่อยไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ผสมน้ำก่อนอุ้ยแรงอยู่นะ เราใส่แป้งมันนะครับละลายน้ำก่อนนะครับ
ก็ให้ feel อารมณ์ราดหน้าอย่างนี้
ใช่ feel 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 feel
อื ม
เออ
เราตั้งไฟจบนะครับอ่าเราก็ละลายแป้งหน่อยจริงๆเราใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงก็ได้หรือแป้งมันก็ได้แป้งข้าวโพดก็ได้แล้วแต่เลยถ้ามีขอให้เป็นแป้ง
เพื่อเพิ่ม texture เล็กน้อย
ใช่เพื่อเพิ่ม texture เล็กน้อยเพื่อ
อ๋อให้จะได้ดูแบบเคี้ยว
เออไม่ใช่มันมันมันเพิ่มแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าพอประมาณนี้
อ๋อ
เราค่อยๆเติมได้ถ้าเราอยากหนืดมากเราอยากข้นมากเราก็ใส่เรื่อยๆนะครับเราต้องคนไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่คนมันจะเป็นก้อนอืมน่ากินละนะครับทุกคน ชิมชิมอุ้ยมาละมาละมาละได้ละ ได้ละได้ละเชงเชง
เอาแล้ว
เชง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 นี่ซอสของเราก็ได้ประมาณนี้เห็นไหม
อุ้ยน่ากินมาก
มันจะมีความเหนียวเห็นไหมปึ๊บอ่ะจบปิดไฟปังเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้วขอจัดโอ้ยเนื้อมันหลุดออกมา แล้วอะไรต่อเราไหมครับทุกคน เราก็ราดลงไปใน หมูเลย
โอ้
อื
ย
มนี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยดูดิ
น่ากินมาก
นี่เป็นไงเราก็ซอยโรยหน้าแค่นั้นครับทุกคนเมนูนี้ก็จะเสร็จแล้ว ดูนะ นี่เลยจบ เสร็จแล้วครับผมเมนูนี้
ชิมได้ยังคะ
สามชั้นตุ๋นซีอิ๊วจ้าเรียบร้อยครับผมเป็นไงน่ากินไหมพี่มด
น่ากินมากค่ะ
เออพี่มด
อยากจะชิมแล้วเนี่ยค่ะพ่อ
เอาไปสามารถไปทำให้พ่อให้แม่กินได้ให้น้องที่บงที่บ้านกินได้
เนาะ
เรียบร้อย
นานหน่อย
นานหน่อยอร่อยแน่มาแล้วจ้าหลังจากที่เราตุ๋นข้ามวันข้ามคืนพร้อมยัง
หอมมากค่ะ
แต่ก่อนเดี๋ยวก่อนอันดับแรกเราต้องมาฉีกเนื้อให้ทุกคนดูก่อนก่อนชิมนะอ่ะดูนะอุ้ย น่ากินมากทุกคนดูดิมันแบบมันน่ากินอ่ะให้ดูนะหนึ่งสองสามนะ
เฮ้ยนิ่มมาก
ดูนี่ดูเนื้อนี่ ดูดิดูดิโอ้โห
โอ้โห
ดูดิ ดูดิ ไอ้ดาวภาพอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะนี่คือคอลลาเจนทั้งหมดนะครับมันสามารถกินได้นะเนี่ยอ่ะมานี่เราก็ราดน้ำมันไปหน่อย
อือหือนิ่มมาก
เนื้อด้วยหนังด้วย <laughs> มาครับชิมครับ
ชิมค่ะ
ชิมครับเร็วๆชิมครับ
ไป ชิมครับ อืม เอาดีๆพ่อ
อร่อยมาก
ใช่อร่อยมากคุ้มค่าการรอคอย
เนื้อละลายมากทุกคนอร่อยมากใครนะครับที่อยากลองทำอ่ะอ่ะอ่ะ เปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้เป็นตีนไก่ก็ได้อะไรที่แบบเนื้อก็ได้แกะก็ได้นะครับสามารถลองเปลี่ยนเมนูได้เปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ได้สำหรับวันนี้ใครที่อยากกินอุ้ยดูดิ
อร่อยมาก
ใครที่อยากลองทำตามก็ก็เชิญนะครับสำหรับคลิปนี้
อยากกินกับข้าว
นะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนมาด้วยพี่มดฝากฝากหน่อยว่าช่องทางการติดต่อพี่มดเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ติดตามได้ทาง INSTAGRAM นะคะมดนันทิยาค่ะ
อ่า เราช่วงนี้มีประกงประกวดจะประกวดอะไรอีกปะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย <laughs> อยาก return ไหมเขาบอกมีมีแฟนคลับเขาอยากรู้มากเออพี่มดจะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
return ไหมอยากกลับมาสังเวียนนางงามอีกไหม
อยากค่ะพูดถึงอยากอะอยากแต่แบบว่าอยากให้พร้อมจริงๆ
อุ้ยเอาแล้ว แล้วเมื่อไหร่
ในทุกด้านก็นี่ไงตอนเนี้ยกำลังใช้ชีวิตนั่นนี่ก่อน
กินก่อนใช่ไหมช่วงนี้ก็กินก่อน
ใช่เดี๋ยวกินให้หมดเนี่ยก่อนค่ะ
เออโอเคก็ใครที่อยากติดตามพี่มดนะครับก็ติดตามที่ INSTAGRAM ได้ TikTok ได้ TikTok อะไร
ใช่ TikTok มดนันทิยาเหมือนกันแล้วก็เพจ Facebook นะคะมดนันทิยาสวนแสวงค่ะ
อ่าแล้วก็ใครอยากจ้างงานจ้างงานสามารถจ้างได้เลยนะครับเดินวงเดินแบบรับแสดงแสดงทั้งต่างๆร้องเพลงรับไหมโอเคอ่านะครับก็ฝากรายการชิมครับด้วยแล้วก็ฝากรายการฝากพี่มดด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ได้ค่ะพร้อมค่ะ ได้ ได้ สวัสดีค่ะ
<laughs>